ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ อ้อกำลังทำการเก็บเมล็ดพันธุ์ค่ะ เป็นเมล็ดพันธุ์ของหญ้าขัด ซึ่งเป็นหญ้าขัดชนิดหญ้าขัดใบป้อม ดอกของเขาจะสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาที่หน้าออกใกล้ๆหน้าร้อนอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะติดดอกสะพรั่งเลย และนี่ก็คือผลแก่ของเขาซึ่งแตกพร้อมสำหรับการจัดเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วนะคะ ตัวที่เขายังไม่แตกผลเขาจะออกเป็นสไตล์อย่างเงี้ย อย่างนี้นะอ้าวเดี๋ยวดูผลอ่านี่นี่นี่ดูช่อนี้ ช่อนี้คือผลที่ยังไม่บาน แต่ถ้าเมื่อผลบานออกมาแล้ว เขาจะเป็นแบบนี้ ใครใครสนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ ซึ่งทุ่งนี้เขาเรียกว่าทุ่งหญ้าขัด จะมีหญ้าขัดอยู่เต็มทุ่งเลยนะคะ เป็นทุ่งหญ้าขัด ใครสนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของหญ้าขัดใบป้อม หรืออยากจะได้ทั้งต้น หรืออยากจะได้ส่วนไหนก็ตามของหญ้าขัดเมล็ดพันธุ์กิ่งใบต้นจัดตามสั่ง ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อังสราศูนย์เก้า กับหญ้าขัดใบป้อมขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ